เราเก็บที่เขาแตกใหม่ๆนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยที่เขาแตกออกมาอย่างเงี้ย อืม นี่จ้ะ นี่ สวัสดีจ้าทุกคนเราเรามาหาเห็ดนี่ละจ้าแต่ว่าเราเห็นผักตั๊กแตนเดี๋ยวเราขอเก็บอีกสักครั้งหนึ่งปีนี้นะคะ ดูเขาก็ยังเก็บได้หลายครั้งอยู่จ้าแต่แต่ว่าเราจะเก็บอีกสักหน่อยหนึ่งเอาไปกินค่ะ มาเก็บกับเรานะจ้าออกดอกสวยเลยจ้ากอเขาเพื่อนๆงามงามนะดูดิ อันนี้ดอก ดอกของเขานะ นี่จ้ะ ดอก อันนี้ยอดจ้ะ นี่ ยังกินได้อยู่นะเราก็จะเอาแต่แบบอ่อนๆอย่างเงี้ย เขาจะหอมมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่มันแตกเห็นไหมแตกจากที่มีคนเด็ดนะจ๊ะ อ่อนๆหอมหอมอร่อย ไปกินกับตำแตงนี่นะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปหาซื้อมะละกอเลยจ้ะ ทำแต่งาน ไม่ได้ไปไหนเลยอะทำแต่งานเดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้ก็ไม่ได้ทำแทนเขาแล้วจ้ะ เราเก็บที่เขาแตกใหม่ๆนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยที่เขาแตกออกมาอย่างเงี้ย อืม นี่จ้ะ นี่ เก็บไม่ถูกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคอเขาใหญ่อยู่นะ นี่จ้ะ อีกเดือนเดียวเราก็จะกลับไทยแล้ว มีธุระสำคัญนี้แหละจ้า เรื่องมันจำเป็น โอ้ นี่ทุกคน เราก็ดูเถาวัลย์เขาด้วยนะเขาไม่ได้พันอะไรนะ เก็บถูกไหมเธอ ยอดอ่อนแตกเยอะเลยจ้ะ เพื่อนนี่ตรงนี้ก็ใช่จ้ะนี่ยอดนี้สวย ปลอดสารเลย อยู่กับธรรมชาติ ช่วงนี้ก็พึ่งพาธรรมชาติจ้าผัก ก็มีซื้อบ้างจ้ะ หอมกระเทียมอะไรเงี้ยมีซื้อจ้ะไม่ได้ปลูก แล้วก็ แตงโมเนี่ยซื้อกินเรากินแตงโมบ่อยมากเลยเพราะว่า เราว่ามันกินแล้วมันชื่นใจดีอากาศมันร้อนด้วย นี่จ้ะทุกคนโอ้ยงามงามเดี๋ยวดิ งามจริงๆเลย อยู่คู่กับต้นเขานี่ อย่างงามเลย memory เราก็เต็มอีกแล้ว ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกนะเนี่ยเขาเหมือนยอดถั่วมากเลยจ้ะ อร่อยจ้ะกินอร่อยมากเลย ใครกินสดไม่ได้ก็เอาน้ำร้อนที่ต้มเหมือนต้มกินกับชากาแฟนะ ลวกราดทีเดียวเขาก็สลบเหมือนแล้วจ้ะ อืม งามเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้หน่อยนึง เข้าป่าทั้งทีก็อะไรพอเก็บได้เราก็เก็บเก็บเก็บไปอะจ้ะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาป่า ยิ่งทางนี้ด้วยไม่ค่อยได้มา แล้งจริงๆเลยจ้ะแต่เขาว่าอาทิตย์หน้านี่ฝนจะตกหนัก อืม ยอดเขางามจริงๆเลยเฮ้ยเมื่อกี้ยอดเราร่วง <laughs> เราเด็ดแล้วมันร่วง หอมหอม อืม ยอดอร่อยอร่อยเลยจ้าทุกคน มาดูทางนี้สิ นี่จ้ายอดที่แตกใหม่อู้นี่ นี่จ้า ยอดแตกใหม่ คนที่เข้าป่านี่ก็ต้องเป็นคนชอบเข้าป่าจริงๆนะ <laughs> มันไม่ มันสนุก มันสดชื่นนะจ๊ะ แต่มันไม่ค่อยสนุกตรงที่ป่าสวีเดนเนี่ยเขามี มีตัว ตัวเห็บอะเนาะ ที่เราเคยเล่าให้ฟัง ตัวเห็บก็เป็นเห็บอันตรายอะไรประมาณนี้จ้ะ นี่จ้าทุกคน งามไหม งามมากเลย นี่ยอดนี่ นี่ยอดกำลังกินอยู่ตรงนี้เยอะเลย นี่ยอดหนึ่ง นี่จ้า นี่จ้า นี่อีก นี่จ้า ถ้าอาทิตย์หน้าฝนตกจริงนะ เราก็จะได้มีโอกาสได้เก็บเห็ดอีกหลายอย่างเลยจ้ะ วางก่อน วางตรงนี้เลยนี่รอบนี้ยอดสั้นหน่อยนะ นี่ เห็นไหม ของอร่อยเลยจ้า ตรงนี้อีกหน่อยนึง ยอดเมื่อกี้ยอดมันเต็มมือเราเราเราเก็บแล้วมันหลุดมาอยู่ตรงนี้หมดเลย เห็นไหมคะเราเก็บ ยอดผักเราร่วงออกจากมือเรา นี่ หลายยอดเลย ไหนอ่ะ นี่ นี่เป็นเพื่อนนี่ นี่มาทางนี้เลย เดี๋ยวดิเขาไม่ได้พันอะไรนะโอเค นี่จ้ะนี่จ้ะ โอ้นี่ดอกอะไรนะสวย เข้าไปในในหน่อยเนี่ยนี่ตรงนี้หลายยอดเลยโอ้มองไม่เห็น นี่จ้ะ หลายยอดเลยเธอ นี่ นี่จ้า นี่จ้า นี่อีกอู้อยู่ตรงนี้นี่หลายยอดเลยนี่ ตรงนี้ นี่หลายยอดเลย เธอ นี่จ้ะ พอแล้วเรา พอแล้วจ้าทุกคน จ้า ของอร่อยเลย ใครไม่เคยกินลองกินนะคะอร่อยมากเลยจ้าขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้าเราก็ยังคงเป็นคนติดป่าจ้ะมันสดชื่นดีแล้วก็มีของกินฟรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> Thanks for watching bye bye แอปเปิลเขียวดกมากเลยจ้ะ เราจะให้ดูใกล้ๆ นี่ ลูกเยอะแยะเลย ต้นนี้หวานด้วยนะ แต่ว่าสมมติว่าเดี๋ยวเด็กๆก็ขึ้นหมดนู้นตรงนู้นอีก คุณว่าดก ดกดก